สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง กะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาคำตอบเนาะ สำหรับ FC บางท่านเพิ่นก็ได้ถาม เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบ่พี่น้อง เพิ่นว่า กะเห็นสองสามคนพู้นแหละเนาะ บางคนก็ทักมาถาม บางคนก็คอมเมนต์ เกี่ยวข้าวแล้วบ่สาวหลง เริ่มแล้วแหละพี่น้อง กะสิพาไปเบิ่งเนาะว่าเกี่ยวแล้วบ่หรือยัง เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ข้าวก็งัวลักกินอยู่ซุมื้อ มันเริ่มออกแล้วเนาะ เริ่มออกแล้วก็หอม หอมแล้วก็งัวก็แล่นใส่แต่ละมื้อค่ะ เอ้า เสียงเพิ่นตัดไม้หาเงินพี่น้อง บึนบันบึนบัน ส่วนเฮาเองก็ว่าสิตัดแล้วแหละ แต่ก็จักสิได้จักหลาเนาะ เพิ่นหลาละ 500 บาท เพิ่นเอาแต่ไม้ติ้ว อยู่นาเฮาก็ได้อยู่ประมาณสองหลา แต่มันบ่ยาว อีพ่อว่าปะให้มันยาวก่อนเนาะ ปีใหม่พู้นแหละ ปีหน้าปีฮื้อพู้นแหละจั่งสิได้ขายเนาะ แต่ลำมันก็อยากส่ำแข้งส่ำขาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินใช้แล้วก็ว่าพากันตัดนะ ตัดมันผัดยังสั้น จักสิได้จักหลา ไม้เฮาบ่หลายเนาะ ถ้าไว้ปีหน้าปีฮื้อจั่งสิตัด กะสิพาไปเบิ่งข้าวนี่แหละพี่น้อง นี่ตัวนี้ แล้วก็ตัวลุ่มๆ ลงไปเนาะ ว่ามันสิเป็นแนวใด ปีนี้กะสิได้ข้าวส่ำใดเด้ ปีกายนี่ได้ข้าว 80 เนาะ ปีนี้สิได้ส่ำใดพี่น้อง หยอดเอา บ่อยากงามเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อ อันนี้คือข้าวนาหยอดพี่น้อง หลายคนก็น่าจะเห็นเนาะ ตอนเฮาเลี้ยงงัวเฮาก็ถ่ายอยู่ งัวลักกินอยู่นี่ เห็นบ่ ไม่สวยเลย กังเย้งกังยัง สิได้ข้าวส่ำใดเด้ ไฮ่ลุ่มก็คือกันนี่แหละ อุ้ย นก ฮะ พี่น้องเอ้ย จักงามจักขี้ร้ายส่ำใดเบิ่งเอา ยังบ่ทันออกส่ำเนาะ กำลังเริ่ม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวเหลืองๆ นะ สุกแล้ว ส่วนตัวนี้ก็ออกแล้วจ้า มันยังบังน้ำอยู่เนาะ ถ้าเฮาเป่งน้ำออกนี่เหลืองเบิดเลย อันนี้เพิ่นยังยืนน้ำอยู่ เหลืองแล้วได้ สิได้เกี่ยวแล้ว โอ้ บ่อนเหลืองบ่อนอันนะเนาะ ข้าวยอดคือกันพี่น้องเอ้ย แต่ตัวนี้น้ำมันมีตลอด มันเลยอันน่ะ เลยได้กิน สองไฮ่อยู่เทิง คือสิบ่ได้กินดอก เหลืองเบิดเลย เหลืองแล้วพี่น้องเอ้ย จุกทางข้างมันก็ยังบ่ทันอยากเหลืองปานใดเนาะ คันเกี่ยวก็คือสิเอาแต่ตัวเหลืองๆ ซะก่อน หรือว่าเกี่ยวเบิด เพราะว่ามันยากในบ่อนเลี้ยงงัว ถ้าเฮาเป่งน้ำออกนี่เหลืองเบิดเลย อันนี้เพิ่นยังยืนน้ำอยู่ โอ้ เสียงจักรนี่ก็ได้ ไฮ่นี่แหละสุกก่อนหมู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไฮ่ทางลุ่มนะกำลังซี้เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อ โอ้ ลงลุ่มพุ้นแหละ ไฮ่ตะกร้าของเฮา บ่อนเขียวๆ เห็นบ่พี่น้อง กำลังซี้ สิพาไปเบิ่งใกล้ๆ เนาะ งัวก็แล่นใส่ข้าวหอม ตอนนี้รู้สึกหอมๆ กำลังซี้พี่น้องเอ้ย แต่ละไฮ่หาแบบนี้หมดทุกไฮ่ แบบว่าสุกก็พร้อมกันเลยหั้นนะ งัวก็กิน ซี้กระจุกกระจิกขึ้น ทั่วเบิดเลยแต่ละไฮ่ ข้าวยอดก็ซี้เบิดแล้ว ข้าวดำก็ซี้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ปีนี้บ่ได้ใส่ฝุ่น เพิ่นบ่อยากงามปานใดเนาะ สำหรับบางคนผู้เพิ่นมีเงินแหน่ เพิ่นก็สิฉีดพี่น้อง ฉีดให้หมากมันดก ให้หมากมันเบ่งหั้นแหละ ส่ำนี้พอดีฉีดเนาะ เพราะว่ากำลังเริ่มเด้ กำลังเริ่มสิเป็นน้ำนกน้ำนม คันนาก็หกหก ส่ำนี้พอดีเขาฉีดพี่น้องเอ้ย ฉีดแล้วก็พอดีตึง พอดีเบ่งขึ้นเลย เป็นดอกเหลาเลยเด้นี่ สำหรับผู้เพิ่นมีเงินเพิ่นสีดเนาะ เฮานี่กะป๊าโธ่ คันสีดก็เพื่อสิเบิดถุง พอแฮงอยู่ สีดก็ได้ข้าว บ่สีดก็ได้ส่ำหนึ่ง สีดก็ได้ส่ำหนึ่งพี่น้องเอ้ย ข้าวมันเป็นราคาซุมื้อนี้ ออกรวงหมดแล้ว ยังบ่ทันเบ่งเนาะ กำลังพากันซี้ขึ้น อาทิตย์หน้านี่ก็น่าจะเริ่มโก่งๆ ลงเลยแหละ แต่ก็ยังบ่ทันเบ่ง ยังเป็นน้ำนมอยู่ สิบ่ได้พาไปเบิ่งไกลดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นแบบนี้หมดทุกไฮ่เนาะ แบบว่าสุกกะสุกเบิดเลยหั้นนะ เอาทันกะเอาทัน เอาบ่ทันกะจบ งัวกินก็พอแล้ว ถ่ายให้เบิ่งนี่ก็ถ่ายให้มันงามเด้อพี่น้อง ไฮ่มันขี้ร้ายก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ งามอยู่สองไฮ่สามไฮ่ ใกล้หั้นก็คล้ายๆ ไฮ่เฮาถ่ายทำอิดนั่นแหละ จักสิได้เท่าใดปีนี้ กะให้เบิ่งส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเกี่ยวข้าวแล้วบ่ เกี่ยวข้าวแล้วบ่ กะมาให้เบิ่งแล้วเด้อพี่น้อง ประมาณเดือนหน้าหรือว่าท้ายเดือนหน้าเฮากะสิได้เกี่ยวแล้วแหละพี่น้อง มันเริ่มซี้แล้ว พอดีออกพร้อมกันเบิดท่งเลย สุกพร้อมกันเบิดท่งเลย เอาทันกะทัน เอาบ่ทันกะก่องแก่งก่องแก่งไปหั้นแหละ กะอยากแล้วไวๆ อยู่ สิไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะ คิดในใจว่าปีนี้สิไปหาเลาะเกี่ยวข้าวรับจ้าง เพราะว่าเพิ่นจ้างก็น่าจะแพง เพราะว่าช่วงดำนาหาแสนปลายผู้วันหนึ่งค่ะ แสนปลาย 110,000 120,000 ต่อวันเนาะ ปีนี้จ้างเกี่ยวก็น่าจะ <laughs> แพงคือกันนะแม่ว่ะ คันเฮาจ้างเพิ่นเฮาก็บ่อยากแพงปานใดเลยเนาะพี่น้อง แต่เฮ็ดได้มันเกกันขึ้น เกกันขึ้นเลยๆ เจ้าแพงข้อยแพง เจ้าแพงข้อยแพง ญาติลูกค้ากัน ญาติคนงาน สิว่าญาติลูกค้า กะอยากแล้วไวๆ สิไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้าง แต่เบิ่งนาเจ้าของก็เฮ็ดยังเจ่งเป่งอยู่ รวมแล้วแล้วก็สิสุกรวมกันเบิดนี่แล้วแหละพี่น้องเอ้ย คันใช้จักรตัดนี่ก็น่าจะไว แต่เฮาบ่มีจักรเนาะ เกี่ยวใช้มือเกี่ยว ป้าพอแฮงอีก เผื่อคนเผื่อเกี่ยว กะบ่ว่าได้เนาะ อีแม่เพิ่นสิพาตีเอาคือปีกายนี่ ตีปีกายนี่ก็จนเมื่อย ข้าวแพง ข้าวแพง ค่าปั่นก็คือสิแพงอีกแหละพี่น้องเอ้ย ปีกายนี่ร้อยละ 20 ปีนี้บ่แม่นร้อยละ 25 หรือว่า 30 บ่จัก ป้าโธ่ ข้าว 30 สอบเอาไปขายได้เงินเป็นเท่าใด พู้นแหละพี่น้อง สิพาขึ้นเถียงพู้นแหละ มื้อนี้บ่ได้ไปเลี้ยงงัวเนาะ คาบเช้า ถ้าไปคาบแลงกินข้าวเที่ยงแล้วจั่งสิไป เพราะว่าเปลี่ยนกันไปพี่น้อง มื้อนี้รู้สึกกันบ่สบายแน่ เจ็บท้อง เจ็บท้องตั้งแต่ตี 4 พู้น จนนอนบ่ได้ หากะไคแน่นี่ ไคแน่ แดดมันบ่แฮงส่ำวานนี้ มันมีมืดฝนแน่มื้อนี้ แต่ก็คือสิบ่ตกดอก น่าจะตกอยู่บ่อนอื่น แฮม เหื่อย้อยสะสะ โอ้ย กะคือสิมีเนาะ โอ้ย สาวหลงอยากไปเกี่ยวข้าวช่วยจังเลย เซา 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 บ่เว้าแบบนี้ เว้าแล้วบ่เฮ็ดตามคำเว้า บ่ต้องเว้า บ่แม่นเด็กน้อยเว้าพี่น้อง อยากไปเกี่ยวข้าวช่วยจังเลย อุ้ย เว้าแต่ปาก เซาเว้าเถาะ สำหรับคลิปนี้กะสิได้ขอจบเอาไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาแหน่เด้อ คือไฟไหม้นะ <laughs> ตกใจหน้าตัวเอง